สวัสดีครับ ผมนายมงคล ใจสม สมาชิกเครือข่ายอย่าเมาแล้วขับ กับธนาคารทหารไทยธนชาต จำกัด มหาชน จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ วันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เราจะมารณรงค์กันนะครับ ในการที่ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นจิตอาสา เพื่อพึ่งพายามสถานการณ์โควิดนะครับ สถานการณ์เช่นนี้นะครับ มีสิ่งใดบ้างที่พวกเราจะช่วยได้นะครับ เราพร้อมและยินดีในการที่จะช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนนั้นเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะครับ ในการที่จะช่วยและเป็นจิตอาสานะครับ ในยามพึ่งพายามสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ให้เราร่วมกันปลูกฟ้าทะลายโจรนะครับ ทั่วแผ่นดินกันนะครับ เพื่อเป็นการยับยั้งโควิด-19 นี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ